ครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำแนวทางการดูรุ่น vivo อีกหนึ่งวิธีนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผม ที่ว่า จะไม่ดูผ่านกล้องนะครับ แล้วก็ไม่ดูผ่านโปรแกรมในคอมนะครับ แล้วก็จะ มีความแม่นยำอยู่เหมือนกันนะครับ วิธีนี้ เพราะว่ามันจะบอกเวอร์ชันในตัวเครื่องเลยนะครับผมโอเคครับ อันดับแรกนะครับ เครื่องติดรหัสหน้าจอ หรือว่าเครื่องติดหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เราอยากรู้ว่าเป็นรุ่นอะไรเวอร์ชันอะไรนะครับ ให้เราเข้าหน้า Recovery นะครับ โดยการกดบวกกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ พร้อมกัน พอโลโก้มันติดนะครับ ไม่ปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออก มันจะอยู่หน้านี้นะครับ หน้า Fast Boot Mode นะครับ มี Reboot มี Recovery Mode นะครับ ให้เรากดลบเลื่อนลงมาลบ1ทีนะครับ แล้วก็กด Power ตัวนี้มันจะเป็นสำหรับเวอร์ชันใหม่ๆนะครับผม มันจะดูประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่สะดวกมีคอมนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะพอเรามาหน้านี้นะครับ สังเกตดูว่ามันจะมีเมนูคำว่า install software clear data นะครับ check system นะครับ shutdown restart นะครับ และสังเกตดูนะครับ มันจะมีเมนูตรงนี้อยู่นะครับ ตัวล่างๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องโฟกัสให้ก่อนนะครับ โอเค สังเกตดูนะครับ มันจะมีคำว่า the phone not detect นะครับ ตรงนี้แหละนะครับ ให้เราติ๊กเข้าไปนะครับ 1 2 3 นะครับ 1 2 3ติ๊กประมาณ 6 ครั้งนะครับ หรือถ้ามันไม่ขึ้นจริงก็ติ๊กย้ำๆเลยครับ ประมาณ 10 ครั้งอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะมีเมนูตัวนี้เพิ่มขึ้นมาคำว่า view update logo เมนูตัวนี้แหละนะครับ ที่เราจะเช็คเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะครับ เช็คคำว่า PD นะครับผม โอเค เราก็กดเข้าไป ให้เราเลือกอันแรกนะครับผม ทีนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่ามันมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เราจะต้องตาไวๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราตาไม่ไวเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ให้เราหาคำว่า PD นะครับผม หรือไม่ก็เลื่อนขึ้นไปเลย ส่วนมากมันจะอยู่เริ่มแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนขึ้นไปให้มันอยู่บนสุดเลยนะครับ รู้ได้ยังไงว่ามันจะอยู่บนสุด คือมันจะมีแถบตรงนี้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ แถบขาวๆตรงนี้อยู่ หรือไม่เราแตะตัวนี้เลื่อนเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ เราต้องค่อยๆเลื่อนขึ้นไป บางเครื่องมันจะช้านะครับ ต้องค่อยๆเลื่อนให้เราแตะลงมาให้มันอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับ จนมันไม่สามารถเลื่อนขึ้นไปได้อีกนะครับผม ทีนี้นะครับให้เราค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า PD นะครับผม PD ส่วนมากมันจะขึ้นต้นด้วย PD 19นะครับ ค่อยๆหานะครับ อันนี้ผมจะเลื่อนค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะแต่ละเครื่องตำแหน่งมันจะอยู่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นตัวนี้ผมเจอแล้วคำว่า PD 1930F นะครับผม นะครับ ตรงนี้ ตรงที่นิ้วชี้ผมกำลังชี้อยู่ตรงนี้นะครับ PD 1930X F นะครับขีด EX แล้วก็เอาเมนูตัวนี้นะครับไป search ดูใน Google นะครับ แล้วเราก็จะเจอว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น Y11 นะครับ